หากเราเนี่ยตกอยู่ในสถานการณ์บ้านเรือนเนี่ยไฟไหม้ อาคารต่างๆเนี่ยมันไฟมงไฟไหม้ แล้วเราจะมีวิธีการเอาตัวรอดได้อย่างไร โดยที่ไม่ให้เราเนี่ยสำลักควัน คนส่วนใหญ่แล้วเนี่ยจะสำลักควันแล้วก็มีการสูญเสียเกิดขึ้น ไอ้บางคนเนี่ยเจอไฟมงไฟไหม้เนี่ยเกิดอาการอะไร หนึ่ง อาการแพนิค อย่าคิดว่ามันจะไม่มี อย่าคิดว่ามันจะไม่เกิดขึ้น แม้แต่แผ่นดินไหวเนี่ยมันเกิดขึ้นมาแล้ว เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยรู้กันไว้ดีกว่าแก้ มาดูวิธีการแรก หนึ่ง มีสติ เรียกสติมาก่อน เอ้ย สติมา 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 ปัญญาเกิด สมมุติว่าภายในห้องเนี่ยเรามีถุง ควันมา ควันมา ปุ้งปุ้ง หายใจไม่ออก จะขาดอากาศหายใจแล้วทำยังไง จะวิ่งลงไปวิ่งได้ไหม ควัน ควัน ควันมาเข้าจมูก เข้าตา แสบหูแสบตาเหลือเกิน เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยสมมติว่าเรามีถุงพลาสติกนะ เราสามารถอยู่ในถุงพลาสติกได้อย่างน้อย 3-5 นาที เอา หัวหน้าเผ่าจะขออนุญาตถอดหมวกนะ การนำอากาศเข้ามาสู่ถุงพลาสติกทำยังไง แบบนี้ หวกเลย หนึ่ง สอง สาม ก็แล้วแต่นับเอาแล้วกัน พอมีอากาศปุ๊บ ใส่ไปเลย ปึ้ง ปุ๊บ เห็นไหม มันจะพองอยู่เห็นไหม เนี่ย เราเอาเวลานี่แหละเนี่ยที่วิ่งหลบหนีออกจากตึกอาคาร เพราะฉะนั้นแล้วถ้าเกิดเราทำแบบนี้ มันจะสามารถอยู่ได้ประมาณ 3-5 นาที ทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยมันต้องมีสตินะ เรานะจะสามารถรอดจากไฟไหม้ รอดจากควัน รอดจากมลพิษต่างๆได้ เพราะอะไร มีถุงนะ เห็นไหม มันอยู่ในนั้น หายใจเข้าไป วิ่ง วิ่ง วิ่งดิ วิ่งดิ ให้สติ เอา มันอาจจะไม่ใช่วิธีการที่ดีที่สุด แต่ว่ามันสามารถนำไปต่อยอดได้ เมื่อเกิดสถานการณ์จริงนะ ถ้าทุกคนเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ เพื่อเป็นการแบ่งปันความรู้ สรุปสุดท้ายนี้ มีใครมีอะไรสงสัยไหม เกี่ยวกับการหลบหนีออกจากตึกอาคารสูงที่ไฟกำลังลุกไหม้มีไหมครับ มีไหม ถามว่ามีไหมครับ ถ้าไม่มี หลังจากนี้เหลือเวลาอีกประมาณครึ่งชั่วโมงก็ทำการฝึกปฏิบัตินะ พรุ่งนี้ก็ทรบ ทบทวนหลักการปฏิบัติ ถ้าไม่มีใครมีอะไรสงสัยก็เชิญแยกไป ตาดูหูฟังสมองคิดตามนะ ไป